สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ มาดูหนุ่มน้อยเต้าโชคมงคลนะคะ วันนี้ไปทำงาน ก็นะคะขอบคุณนะคะ คุณแม่อุตสานะคะ หนุ่มน้อยของเราไปทำงาน กลับมาได้กินกล้วยนะคะ แล้วก็นอนกลางวันนะคะ พักผ่อนเอาแรงเพื่อจะไปทำงานต่อรอบบ่ายครับ เนาะนะคะ ดีใจหนุ่มน้อยเต้าโชคมงคลของเราเนาะนะคะ คุณแม่ ไปทำงานนะคะ กลับมาได้กินกล้วย ของคุณแม่อุตสาเลยหลับนะคะ กลางวันนะคะ เตรียมร่างกายนะคะ วอร์มไว้นะคะ ไปทำงานรอบบ่ายครับผม ชื่นใจกับเด็กน้อยเนาะนะคะ แม่แม่ แม่ฟ้าก็ยืนหลับค่ะ เนาะหนุ่มน้อยของเราก็ล้มตัวลงนอน ชื่นใจเนาะนะคะ แม่แม่ ไปทำงานมานะคะ ผมได้กินกล้วยนะคะ ท้องตึงก็เลยหลับเลยนะคะ ก็นะคะฝากแม่ๆด้วยนะคะ กล้วยอาหารเช้าน้องนะคะ แล้วก็อาหารเที่ยงนะคะ กินแล้วก็จะได้พักผ่อนนะคะ ไปทำงานกลับมานะคะ ก็ได้กล้วยก็ มีการหลับสบายเลยนะคะ คุณแม่ เห็นอย่างนี้ก็มีความสุขเนาะนะคะ คุณแม่ที่น้องนะคะ ไปทำงานเหนื่อยกลับมาก็นอนกลางวัน อันไหนจะชื่นใจเท่ากับนะคะ เห็นหนุ่มน้อยของเราเนาะนะคะ ทำตัวแบบ ไม่เครียดแล้วก็นะคะ ทำตัวสบายๆเนาะนะคะ คุณแม่กลับมาได้กินกล้วยก็นอนนะคะ กลางวัน ถึงเวลาก็ตื่นไปทำงานเนาะนะคะ แม่ๆดีใจและชื่นใจจัง เนาะนะแม่ ฝากแม่ๆนะคะ เมตตาหนุ่มน้อยเต้าโชคของเราด้วยนะ หนุ่มน้อยเต้าโชคของเราก็จะได้มีกำลังนะคะ สู้ ที่น้องต้องไปทำงานเนาะนะคะ คุณแม่เด็กน้อย เด็กน้อยวัยสองปีเนาะนะคะ ทำตัวแบบอู้น่ารักมากเลยเนาะนะคะ คุณแม่ไปทำงานนะคะ หาคะแนนเลี้ยงแม่ฟ้ากับคุณยายตุนตาครับผม ขอบคุณครับผม